ไม่รู้มีอะไรครับ
เนื้องัว ใช่ป่ะ
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับนี่วันนี้เรามีเมนูนะฮะ เป็น
ไหนดูมา
เนื้อนะครับ เนื้อสไลด์นะฮะโอ้มาดูนะครับนี่ครับเนื้อวัวนะฮะ คนที่ชอบทานเนื้อมาดูนะครับ เราจะก่อนอื่นเราจะจัดจานก่อนนะฮะจัดแบบไหนดี ก็คือเราจะจัดจาน วางนะฮะ อันนี้จะเป็นประเภท ชาบูคล้ายๆชาบูนะฮะหรือว่า
เดี๋ยวนี้
จิ้มจุ่ม
มานี่มา
จัดจานให้สวยงามนะตอนนี้นะครับ แล้วก็เนื้อวางตรงกลางโดยรอบแบบนี้ฮะ อันนี้เป็นเนื้อวัวนะครับ คนที่ทานเนื้อนะฮะเข้ามาดูคลิปนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อสไลด์นะฮะ ก็ หาซื้อได้ที่แมคโครนะครับ ห้างแมคโครนะครับ
ทำไม่เป็น
อะไรผักเขียวเหมือนกัน
นี่ครับ อ๋อ มีผักอะไรเอ่ย ผักกะหล่ำนะฮะ
นี่
ผักนี่ไม่ใช่ลองเฉยๆนะเราจะกินนะฮะเอาไป
ไม่ตาย
ลวกคล้ายๆกับ
เอามา
ลวกจิ้มด้วยนะฮะแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็จัดจานก่อนนะนี่ครับ
พี่ยะไม่เห็นได้จัดให้พวกนี้เลย
นะ
โอ้ผักน่ากินนะฮะเขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยว
baby ผัก
ว่าอะไร
baby นะครับ นี่เอาไปซีกเดียวก็ได้แล้วเดี๋ยวเนื้อวางตรงนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าต้อง มีอาหารกลางวันนะพี่ยะ
เราจะมีเห็ดด้วยนะฮะ
จ้ะ
เราจะมีเห็ดด้วย
เขามากี่โมงนะเล็ก
ก็
เรามีเห็ดด้วยนะครับนี่ครับโอ้ ใส่เข้าไปนะครับ นี่ฮะ ก็ผักพวกนี้มีประโยชน์กับร่างกายนะครับ พอเวลาลวกเสร็จมันจะยุบนะฮะก็ใช้เยอะนิดนึงนะฮะ
มันเคี่ยวปลาจริงๆนะ
นี่ครับ
มากี่โมง
ลูกค้า
จ้า
มากินอาหารกลางวัน53 คนพรุ่งนี้
นี่ลองไว้นะ เนื้อมาวางเลย
ยังไม่ละลายเลยอยู่
ยังไม่ละลายใช่ไหม มันเป็นเนื้อ
โอ้ยเร็ว
ฟรีซนะฮะ รอแป๊บนึงนะฮะ นี่ครับผักสวยงามนะฮะ ไม่สวยงามอย่างเดียวเรากินมันด้วยนะฮะนี่ครับ นี่เลย
เนื้อตั้งอย่าง
วางแถวนี้เลยแถวนี้วางไปเลย นี่ครับ วันนี้ผมมีน้ำจิ้ม รสเด็ดนะฮะ ชื่อว่าน้ำจิ้มนายต๊อดนะฮะคุณต๊อดนะครับ น้ำจิ้มคุณต๊อดเป็นยังไงเดี๋ยว ติดตามดูในคลิปนะฮะเป็นน้ำจิ้มที่ผมชิมแล้วอร่อยจริงๆครับคล้ายๆกับน้ำจิ้ม รสชาติมันจะคล้ายๆกับน้ำจิ้ม เขาเรียกอะไรน้ำจิ้มแจ่วนะฮะหรือว่าน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนพวกนี้นะฮะ เผ็ดสะใจจริงๆเลยนะครับได้ใจคนชอบกินเผ็ดนะฮะ น้ำจิ้มของคุณต๊อดนะฮะ
เดี๋ยวนี้มันสองอันติดกันนะมันจะไม่ละลายที
ได้
มันติดเหมือนแข็งอยู่ ตั้งเลยนะ นี่ไง
ได้
น่าพอเดี๋ยว
ทำเลยเดี๋ยวมันก็ละลายครับ
พอจะกินก็นะ
เป็นเนื้อสไลด์นะฮะ เป็นเนื้อสไลด์นะฮะนี่ฮะ
เอาใส่หมดเลยป่ะ
หมดเลยครับ โอ้นี่ครับเป็นแบบนี้นะมันจะติดกันนะ เนื้อวัวเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นถ้าทำไม่เป็นเนี่ยมันจะเหนียวนะฮะโดยเฉพาะ สายพันธุ์ของวัวไทยด้วยเนี่ย เวลาทานแล้วมันจะไม่เหมือนวัวต่างประเทศวัวขุนวัวโคขุนอะไรพวกนี้นะเนื้อมันจะนุ่มนะครับแต่วัวไทยเนี่ย ยังไงก็เหนียวนะฮะเพราะว่า เราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับกินหญ้ากินอะไรพวกนี้นะ นี่ครับมันจะเป็นจะต้องทำให้เป็นแบบสไลด์บางๆเลยนะฮะจะได้ไม่เหนียวเวลาทานนะฮะ
เดี๋ยวค่อยแกะนะ
นี่ครับ ใส่เข้าไปเลย นี่ครับก็ใส่ไปทั้งหมดเลยนะฮะ
ไหนเนี่ย
สังเกตดูจะมี มันนิดติดนิดนึงนะครับนี่ฮะ
สบู่อ่ะ สบู่เนี่ยเอาไปเก็บได้
ไปเลยฮะ
ครับ นี่ครับวางไปให้เต็มจานเลยนะ ก็ เป็นขั้นตอนของ การทำนะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชิมด้านนอกนะครับติดตามชมนะฮะ